สวัสดีค่ะ พบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านมาชมบ้านนะคะ ในย่านของท่าข้ามพระราม 2 กรุงเทพมหานครค่ะสำหรับโครงการ Casa Presto พระราม 2 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะต้องบอกว่าเดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาอยู่ใกล้นะคะกับจุดขึ้นทางด่วนค่ะ ทางด่วนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยโครงการนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าภายในโครงการเขาเป็นโครงการที่ใหญ่ แต่ว่าภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่มอบให้กับลูกบ้านที่นี่นะคะ มีทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ และก็ยังมีสวนหย่อมด้วย และมากไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เรียกว่าอยู่ใกล้อยู่ใจกลางชุมชนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาสามารถนะคะไปช้อปปิ้งจะเป็นตลาดนัดก็ได้ห้างสรรพสินค้าอย่างเช่น Big C เทสโก้ Lotus เซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ และยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าที่นี่ต้องบอกว่านะคะเป็นโครงการที่น่าอยู่ เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ค่ะ อย่างที่โบจะพาไปชมกันหลังนี้นะคะ บ้านเขาน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ ก็สามารถมาชมกันได้ในคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าค่ะ และเราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมที่โบจะพามาชมกันนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะจะอยู่ในซอยของโครงการซอยที่ 11 ค่ะ บ้านเลขที่ 622/121 ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่บ้านค่ะจะอยู่ที่ 47.4 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 106 ตารางเมตรค่ะ บ้านเป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าว่าน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมและเมื่อเราเดินเข้ามาในบ้านนะคะ เราจะเจอกับห้องโถงก่อนเลยค่ะ ที่บ้านนี้นะคะเขาจะออกแบบแปลนบ้านนะคะ ก็คือเป็นลักษณะเป็นห้องโถงใหญ่ ซึ่งส่วนแรกตรงนี้คุณก็สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ วางโซฟาวางทีวี ถัดมาค่ะคุณผู้ชมด้านนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะทำเป็นครัวหรือว่าเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ ข้างล่างตรงนี้จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ และก็จะมีพื้นที่รอบตัวบ้านเลย ใครที่ชอบบรรยากาศแบบว่ามีสวนรอบบ้าน คุณสามารถออกแบบตกแต่งได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ บ้านนี้ต้องบอกว่าอากาศโปร่งมากนะคะ อากาศปลอดโปร่งเพราะว่าเขาถ่ายเทได้ดีเลย บ้านนี้เขาจะออกแบบมามีหน้าต่างทั่วทั้งตัวบ้านเลย แล้วก็มีประตูเชื่อมต่อด้านหลังด้วย เดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านหลังตัวบ้านกันค่ะ และอีกหนึ่งห้องที่โบบอกนะคะ ก็คือห้องครัวที่อยู่ชั้นล่างตรงนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อกับโซนด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะมีการ built-in นะคะ เป็นตัว top ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถนะคะต่อเติมเป็นเตา หรือว่าจะมีซิงค์อ่างล้างจานแบบนี้ให้ อาจจะวางเป็นชั้นนะคะนี่ก็ต่อเติมเพิ่มเติมได้แบบไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ แต่ที่เราทำมาให้ตรงนี้เรียกว่าแทบจะครอบคลุมแล้วนะคะ และความพิเศษสำหรับห้องครัวที่นี่ค่ะ ติดกับประตูด้านหลังของตัวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ ซึ่งเวลาที่คุณทำอาหารโดยเฉพาะครัวไทย คุณสามารถเปิดระบายอากาศได้เลยค่ะ สำหรับชั้นหนึ่งนะคะจะมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และห้องน้ำจะอยู่บริเวณใต้บันไดนะคะ ติดกับอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดนะคะ คุณผู้ชม คุณสามารถเก็บของที่ไม่ได้ใช้หรือว่ามันรกหูรกตา เอาเก็บไว้ได้ด้านใต้บันไดตรงนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวโบจะพาไปชมด้านบนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาชมชั้น 2 กันนะคะ ชั้น 2 ตรงนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องแรกกันค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นที่ห้องใหญ่ก่อนเลยค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้จะอยู่ในส่วนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องใหญ่มากๆ และก็สามารถนะคะ วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ สามารถ built in furniture เพิ่มเติมได้ วางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงานยังได้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าห้องใหญ่มากนอกจากมุมนี้แล้วนะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลย รับลมธรรมชาติได้อย่างดี แล้วก็รับแสงสว่างจากธรรมชาติได้ ส่วนมุมนี้ค่ะ ตรงนี้ชอบมากเลย เพราะว่าบางท่านบอกว่าบางบ้านเนี่ยเขามีพื้นที่ที่เอาไว้ทำ walk-in closet ที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็มีประตูเชื่อมต่อกับห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำกลางที่ใช้ร่วมกันแต่ว่าจะมีประตูเชื่อมต่อของในห้องนอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกก่อนที่เป็นห้องนอนอยู่ส่วนด้านหน้าตัวบ้านเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ถ้าเป็นโบเนี่ยโบมองว่าห้องนี้เหมาะกับห้องพระมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ห้องที่เงียบสงบ แล้วก็อยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้าน ต้องบอกว่าห้องนี้เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระ หรือว่าถ้าชอบความสงบเป็นห้องทำงานก็เหมาะเลยค่ะ หรือบ้านไหนมีครอบครัวใหญ่นะคะ อยากจะให้เป็นห้องนอนเด็กก็ทำได้เพราะว่าพื้นที่เขากว้างเหมือนกันค่ะและบ้านนี้ที่โบบอกว่าพิเศษมากๆคือ ห้องที่อยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้านเขาจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เป็นกระจกนะคะ กระจกสไลด์แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ข้อดีของเขาคือ คุณสามารถรับแสงธรรมชาติแล้วก็รับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่ในส่วนด้านหลังตัวบ้านกันบ้างค่ะ เข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ จะทำเป็นห้องนอนก็ได้ โอ้โห คุณผู้ชม ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ แตกต่างกันนิดนึง เมื่อสักครู่เราพาไปชมห้องที่อยู่ด้านหน้าตัวบ้าน คุณก็จะได้วิว ได้บรรยากาศ ได้แสงจากธรรมชาติ ได้หน้าต่างบานใหญ่ๆ แต่ห้องนี้จะได้อากาศแบบเย็นสบาย เพราะว่าคุณจะได้หน้าต่างที่อยู่โดยรอบของห้องเลยค่ะ มีทางด้านหลังนะคะ ที่ติดกับสวนของตัวบ้าน และก็ยังมีด้านข้างนะคะ ที่คุณสามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ เท่ากับว่าคุณจะได้ทั้งสองมุมเลย อากาศถ่ายเทได้ดีมากเลยค่ะ ห้องนี้
การเดินทางไปยัง Casa Presto พระราม 2 เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 2 ขับตามทางไปประมาณ 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ขับต่อไปอีก 4.9 กิโลเมตร เพื่อกลับรถ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 170 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และสำหรับบ้านที่เราพาไปชมกันนะคะ กับโครงการ Casa Presto ค่ะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านสวยขนาดนี้ และก็น่าอยู่ขนาดนี้นะคะ และอยู่ในย่านของบางขุนเทียนพระราม 2 ค่ะ สามารถเข้ามาชมโครงการได้ หรือว่าจะติดต่อพวกเราได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่นี่เลยค่ะ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วเรายังมีคุณเลือกอีกหลายร้อยหลังนะคะ มีทั้งคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว หรือจะเป็นบ้านแฝดค่ะ มีงบประมาณเท่าไหร่ เข้ามาชมกันได้ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้านในย่านไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ